ทำวิปัสสนาได้ต้องแยกธาตุแยกขันธ์เป็นซะก่อนนะ วิปัสสนาในเรื่องอุทยพยญาณเริ่มจากอุทยพยญาณญาณที่สี่นะ ญาณที่หนึ่งเนี่ย หัดแยกรูปแยกนามญาณที่สองเนี่ยจะเห็นในรูปแต่ละรูปที่ปรากฏขึ้นมามีเหตุให้เกิด ไม่ใช่เกิดลอยๆนามแต่ละนามมีเหตุให้เกิดนะ แล้วญาณที่สามจะเห็นเลยว่ารูปแต่ละรูปนั้นไม่คงที่หรอกนะตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นามแต่ละนามไม่คงที่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ แต่นี้เห็นด้วยการเปรียบเทียบ เช่นส่องกระจกดูอุ๊ยเมื่อวานไม่มีสิววันนี้มีสิวนี่รูปไม่คงที่นี่มีการเปรียบเทียบคนละห้วงเวลา นะ แต่ถ้าเป็นขึ้นญาณที่สี่ขึ้นวิปัสสนาเนี่ยไม่ใช่เปรียบเทียบคนละห้วงเวลานะแต่เห็นความเปลี่ยนแปลงในขณะปัจจุบันนี้แหละนะ จะมาถึงตรงนี้ได้ขั้นแรกต้องแยกรูปแยกนามก่อนถึงจะเห็นรูปนามแต่ละอย่างแสดงความเป็นไตรลักษณ์ได้ รูปนี้แสดงความเป็นไตรลักษณ์อยู่ตลอดเวลา นามธรรมทั้งหลายคือความสุขความทุกข์กุศลอกุศลนะกระทั่งตัวจิต ที่เกิดที่ตาเกิดแล้วก็ดับเกิดที่หูแล้วก็ดับเกิดที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจแล้วก็ดับ เนี่ยแสดงไตรลักษณ์อยู่ตลอดเวลาดูของจริงซ้ำแล้วซ้ำอีกนะว่ารูปธรรมนี้แสดงไตรลักษณ์อยู่ตลอดนามธรรมนี้แสดงไตรลักษณ์อยู่ตลอด ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีดูจนใจมันเชื่อใจมันยอม ใจมันยอมจำนนต่อข้อเท็จจริงนะว่าตัวเราไม่มีหรอกมีแต่รูปธรรมและนามธรรมซึ่งมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้นะ ถ้าได้ตรงนี้จะได้ธรรมะขั้นต้น ชาตินี้ยังไงก็ขอให้ได้โสดาบันนะ อย่าให้พลาดนะ ไม่ต้องมากกว่านั้นหรอกเอาโสดาให้ได้ที่เหลือนะหมูแล้วล่ะ ยากที่สุดก็ตอนเริ่มต้นนี่แหละ